ก็ดีนะ เดินทางคนเดียวแบบนี้ อยากจะไปไหนก็ได้
待って待って。なんでそんなに悲しい顔してるの？失恋でもしたの？大丈夫だよ。かっこいい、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 かっこいい。
998 วันแล้วนะ ที่ฉันปิดตัวเอง
This is Fujisan, Fuji for freedom. じゃあね。もう遅いよ。
ทุกวันทุกเวลา เธอรู้สึกบ้างไหม ความสุขที่เคยมี ตอนนี้อยู่ที่ไหน โอ้โอ้เย่ ความสุขที่ห่างหาย
ขนาดภูเขาไฟฟูจิยังไม่เปิดรับฉันเลย
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแค่เพียงเปิดใจ
แล้วฉันจะเปิดรับอะไรได้ล่ะ
จะรู้ไม่ไกลจากตรงนี้
ถ้าฉันได้เห็นฟูจิวันนี้ ฉันจะยอมเปิดใจมีความรักอีกครั้ง โสดทะลุพันวันแน่เลยเรา
May I take a picture for you?
But there is no Fujisan will.
This is Fujicha. Fujicha. Together.
แค่เราได้มองดู ก็จะรู้ความสุขอยู่ไม่ไกล
Okay. Thank you.
ก็เพราะว่าที่ที่ท้องฟ้าคืนความ สดใส
Picture together.
ที่ที่ดอกไม้จะต่อเติมโลกให้เต็มใบ แค่เราได้มองดู ก็จะรู้ความสุขอยู่ไม่ไกล เธอมีให้ฉันอยู่เสมอ ดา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  ดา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 
เปิดรับสิ่งดีๆ ชาเขียวแท้ฟูจิชะ